ให้แบบ ทางด้านของแบบ ขออีกขอใหม่เลยครับ <laughs>
ได้เลยครับได้ได้เลย
ชุดนะคะที่มาเลือกก็จะสวยหรูนะคะ ตั้งแต่วันที่ถ่ายพรีเลยนะคะ รวมไปถึงชุดวันจริงก็คือสวยมากนะคะ แล้วก็ ไซส์เนี่ยค่ะก็คือทางมุกเนี่ยจะเป็นคนที่ตัวค่อนข้างเล็กมากๆนะคะ ก็ยังมีไซส์ให้เลือก แล้วก็สามารถปรับชุดให้เข้ากับตัวเราได้
อือฮึ
นะคะ
ตอนแรกต้องบอกว่าตอนแรกตอนที่เราเลือกใช้บริการที่นี่ครับทางแม่เองนะครับก็รู้สึกแบบโอ้โฮทำไมเราแบบว่าจ่ายแพงจังอะไรเงี้ยแต่พอแม่ได้มาเห็นเองแม่บอกว่า ดีแล้วคุ้ม
แค่ชุดก็คุ้มแล้วค่ะ
แค่ชุดก็คุ้มแล้วอือฮึแค่ชุดที่เราถ่ายหรือแค่ชุดในวันงานเนี่ยครับก็คุ้ม สำหรับตัวผมใช่ไหมครับ Finale หมายถึง เขาเรียกว่าอะไรดีอะเรียกว่าแบบความ
หรูหรา
หรูหราแล้วก็ มันพูดเป็นอารมณ์ไม่ได้เลยอะครับมันต้องบอกว่ามันมีความสุขกับการที่มาใช้บริการนะฮะอือฮึ ก็อยากเชิญชวนนะครับให้ทาง เพื่อนๆหรือว่าทางแบบพี่ๆทั่วๆไปนะครับลองเข้ามาใช้บริการดูอะครับที่นี่ต้องบอกว่าคุณภาพดีครับดีดีมากครับดีมากดีดีกว่าราคาที่ต้องจ่ายไปครับจริงๆครับครั้งหนึ่งครับครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วก็รูปอะครับก็จะอยู่กับเราไป
ตลอด
ใช่ไปนานแสนนานนะครับ คือบางทีนะครับต้องมองว่าอะเราอาจจะแบบไปดูที่อื่นมาอะไรเงี้ยครับมองว่าเฮ้ย ถ่ายออกมาแล้วแบบมีแบบติดเอ๊ะเราจะแบบโอ้โฮเสียดายอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดมาที่นี่นะ บอกว่าถ่ายออกมาแล้วเนี่ยเราจะบอกว่าเราอยากเก็บรูปนั้นนะครับแล้วก็อยากดูต่อไปในความรู้สึกตอนแรกคือคิดว่าแบบเฮ้ยรูปแต่งงานเราถ่ายมาแล้วเงี้ยบางทีก็จะเก็บเข้าตู้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดมาดูรูปที่นี่หรือใช้บริการที่เนี่ยครับเราจะอยากหยิบรูปแต่งงานอันเนี้ยครับออกมาดูได้เรื่อยๆครับอือฮึ ต้องบอกว่าคุณภาพเนี่ยเกินราคาไปเยอะ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะทั้งตัวชุดนะคะตัวช่างแต่งหน้าที่วันถ่ายพีนะคะหรือว่าจะทีมงานที่เป็นช่างกล้องต่างๆก็คือเกินราคาไปเลยค่ะ
ครับอืม ใช่ครับ ใช่ ประทับใจช่างกล้องด้วยครับ
อืม
ไม่บ่นแล้วก็พี่เขาสองคนก็คือแบบ เขาเรียก entertain ดีอะครับแล้วก็แบบทำให้เราอะครับเวลาเราถ่ายรูปออกมาแล้วเรารู้สึกแบบ feel ในการที่เราถ่ายรูปสองคนเนี่ยครับมันรู้สึกมีความสุขกับการได้มาถ่าย Pre-wedding อะไรประมาณเนี้ยครับถึงแม้จะมีอากาศร้อนอะไรบ้างครับแต่แบบพี่ช่างกล้องสองคนก็คือไม่บ่นเลยแล้วก็ทีมงานของทางด้านของ Finale ก็ enjoy มากครับให้บริการดีมาก ครับเลื่อนมา
พี่ฟ้าก็ยังใจดีให้
ใช่
ต่อสัญญาได้เพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้มีเลิกค่ะ
อืม ใช่ ใช่ครับพอเราได้ฤกษ์อะครับเราก็รีบเลยรีบมาถ่าย Pre-wedding อะไรกันเนี่ยรู้ว่าเป็นการที่อาจจะมีการแบบเขาเรียกอะไรแบบฉุกละหุกกันบ้างนะครับแต่ว่าทางด้านของทีมงานก็คือแบบว่า support เราเต็มที่นะครับก็ประทับใจนะครับในส่วนของคุณภาพอะไรต่างๆนะครับต้องบอกว่าคุณภาพเนี่ยก็คือ อ่า
เกินราคา
เกินกว่าราคาไปเยอะครับนะครับลองมาเลือกดูครับแล้วก็ลองมาดูดูครับแล้วก็คือถ้ามาเราก็จะประทับใจในทีมงานหรือว่าทางด้านของแบบ
ค่ะ
สินค้าอะไรมากมายเลยครับ ครับผมก็สวัสดีครับก็ผมต้นกับมุกนะครับก็มาจากชลบุรีครับ ก็ที่เลือก ถ่ายพรีเวดดิ้งที่นี่นะครับก็รู้สึกว่าคุณภาพอะครับเป็นที่หนึ่งเลยนะครับชุดก็ตอนแรกมาดูก็รู้สึกแบบประทับใจแล้วครับ แล้วก็ตอนไปถ่ายสถานที่จริงครับ ก็ ถ่ายกันเยอะมากครับแล้วก็รูปแต่ละรูปมาก็แบบมืออาชีพอะครับแล้ว
สวยทุกรูปค่ะ
ใช่แล้วก็น้องผู้หญิงนะครับก็ชอบมากตอนที่เรา มาเลือกอะครับจริงๆก็ตกลงว่าอาจจะไม่ได้เลือก เยอะมากอะไรเงี้ยครับแต่พอมาเห็นรูปจริงๆแล้วก็คือแบบ ตัดใจไม่ได้จริงๆครับรูปแต่ละรูปคือสวยสวยมากครับครับแล้วก็
สวยทุกรูปเลยค่ะ
ทางด้านของชุดเนาะ ชุดกับสถานที่อะครับเหมาะมากอะไรเงี้ยครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็พี่ๆทีมงานทุกคนนะครับก็ประทับใจครับคือ ตั้งแต่วันมาลองเนาะ
มาลองเอามาลองชุดพี่แล้วก็มาลองชุดวันจริงก็คือให้บริการดีมากค่ะ
มาลองชุดใช่ ใช่
จะลองกี่ชุดก็ได้ไม่ได้แบบมีบ่นหรืออะไรอย่างนี้ก็จนกว่าจะถูกใจค่ะ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็น้องก็ตัวเล็กด้วย ชุดน่าจะหายากอยู่อะไรเงี้ยครับแต่ที่นี่ก็มีไซส์ให้อะไรเงี้ยครับก็เลยประทับใจที่นี่ นะครับจริงๆก็ถ้ามีโอกาสเราก็จะอยากแนะนำนะครับให้กับ คนอื่นๆนะครับให้มาใช้บริการนะครับแล้วก็พี่ปาก็คือ friendly มาก นะครับ คิดถึงความ หรู
หรูหรา
แล้วก็
อลังการ
ใช่ครับแล้วก็คุณภาพนะครับแล้วก็คือ มันเป็นอะไรที่ครั้งหนึ่งในชีวิตอะครับคือเราก็อยากทำอะไรให้มันดีที่สุดกับเราสองคนอะไรเงี้ยครับผมนะครับต้นกับมุกอะครับก็มาจากชลบุรีครับก็ เลือกที่ฟินาเล่นะครับเพราะว่าแบบประทับใจนะครับในส่วนของแบบคุณภาพของสินค้านะครับแล้วก็ในเรื่องของแบบการบริการของทางพี่ๆที่นี่นะครับก็คือบริการดีมากนะครับเริ่มตั้งแต่วันจองเลยประทับใจตั้งแต่วันจองเลยวันจองพี่ๆก็แนะนำดีครับว่าควรจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับอยากเชิญชวนนะครับให้ทาง
วันจอง
เพื่อนๆหรือว่าทางแบบพี่ๆทั่วๆไปนะครับลองเข้ามาใช้บริการดูครับที่นี่ต้องบอกว่าคุณภาพดีครับดีดีมากครับดีมากดีดีกว่าราคาที่ต้องจ่ายไปครับจริงๆครับครั้งหนึ่งครับครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วก็รูปนะครับก็จะอยู่กับเราไป
ตลอด
ใช่